พอดีล่ะสิไปแรงไฟอยู่หมื้อนี้
ลูกตัวใดวะนี่ ลูกบักใดวะนี่คือนี่
ลูกเก่าเจริญ
โอ้เก่าเจริญบ่
เออ
เก่าเจริญเด้อพี่น้อง
วันนี้ก็อยู่นี่ล่ะเดี๋ยววันนี้
แม่ครับวันนี้ก็อยู่นี่ล่ะ
เปิดไว้เท่าไหร่ปานใดฮู้บ่ ไม่รู้ เปิดอะไรปานใด
เบิ่งเขาโดด ขอโดดหางเหิงบ่ดอกบ่เสีย
ปึ๊บปึ๊บตัวนี้ลูกเก่าเจริญเนาะ
หางดีไอ้เบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว
ลูกเก่าเจริญเนาะพี่แม่นบ่
พูดครับเจ้าของ
เก่าเจริญ
สงสัยซีแมน
โอ้ยพี่น้องตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับนี่
145บวกครับ
โอ้145บวกครับ
ตัวไอ้ครับ
เอา
300,000
เปิดอะไรปานใด
500,000ครับ
เอา มาเบิ่งควายตัวละ500,000เด้อรถกระบะคันหนึงเลยครับ
หางเสียบมาได้หัวเสียบมาได้
ควายตัวละ500,000
โคตรเดือดเลยเด้อ
ลูกเก่าเจริญครับผม
ลูกเก่า
จะบาท
เก่าเจริญตัวละ500,000ครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นกับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ควายงามครับตัวนี้140บวกๆครับ ใหญ่ส่ำนี้แหละพี่น้อง ต้นแม่อีกต่างหากนะ
จะไม่เบิ่งมืองานประกวดเด้อไม่ได้กินว่า
โอ้พี่น้องครับผมซ่อนเลย
พ่อไปรอดไปรอดอยู่
บ้านนี่เป็นกล้วยแล้ว
โทรศัพท์นี่
มันกล้วยมันยังไงมันบ่ทันเป็น
ยังเป็นหมาหน่อย
ขิงนะ ได้ถามมาจึกบอกกับว่าท่านจึกคนไหนเนี่ย มันไหน
ที่โอสิเป็น
ลูกเก่าเจริญเด้อพี่น้องครับตัวนี้
หาด่างมันอาจจะเป็น
เปิดไป500,000
วันนี้ที่โอมันสีนี่
500,000นี่ครับรถกระบะคันหนึ่งเลย <laughs> มูลค่ามัน เออ งัวขึ้นมาแต่อำเภอยางชุมน้อย มาจากอำเภอยางชุมน้อย
ไอ้เครื่องนึงไง
หารเครื่อง
หารเครื่องซ้ำแล้ว
เป็นกำลังตอนอยู่
งามเนาะ สีดีว่ะ
เก่าเจริญครับ เปิดไป500,000เนาะครับน้อย
แม่นครับ
เออไม่ทางยางชุมหน่อยป่ะครับ
แม่นครับ
ยางชุมหน่อย เปิดไป500,000ตัวนี้ครับผมยางชุมหน่อยเดี๋ยวจะถามเบอร์ให้เลยครับ ใครมองหาควายงามเลยควายงามตัวนี้ หาบ่ค่อยพอเลยพี่น้องมือว่านมันก็เห็นแต่ว่าทั้ง ควายพอพันธุ์อยู่ทั้ง จังหวัด อุทัยธานีไอ้ยังก็ เพชร อิหยังเกิดเพชรจังหวะ ไอ้ เพชรอุทัยมันก็ ล่ม ที่โคกหักตายจ่อยนะ ควายงามตัวนี้หายากเลยครับพี่น้องครับควายใหญ่ขนาดนี้ คุณตอนอยู่คุณตอนอยู่ สูง145ว่าซั่น 500,000
กำลังมาโหด
มันขนาด500,000เลยนะครับตัวนี้ ราคาบ่แพงครับผมแต่ผู้ใดมักนะสายนี่สายพัฒนา เรียบเพิ่น ผมสิบ่พาหยังหลายเลยพี่น้องเพราะว่าผมบ่แม่นเรื่องแต่ว่าผมก็ สิเบิ่งตาม ที่เฮาเป็นนั่นแหละครับ
มองจะหายเรื่อยๆที่150,000ครับมองขายเลย
เพิ่นต่อกันอยู่
รถไถ ที่ได้ซื้อกันบ่ ครับผมเป็นหนังเข้าไปที่มันส่งฟังกันได้
เนาะ โอ้สูงส่ำตึกผม150ได้เกือบ45
145
145เนาะ
ไอ้อันลบเพิ่นที่
ลบเพิ่นนี่
ไปเอาเสื้อใครล่อ
ไปเสือก รถสีขาวครับเบิ่งเด้อ บ่เคยเห็นเคยงานกำลังไทยเรื่อยๆก่อน มีโทรศัพท์บ่ล่ะน้องโทรศัพท์น้องมีบ่
084
084
926
926
5049
5049เพิ่นต่อราคาอยู่ครับตอนนี้เพิ่นให้เพิ่นพิจารณาก่อนครับผมเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในมาที่นี่ มาจากช่างชุมหน่อยเด้อครับ ตัวยางชุมน้อย ควายมันนี่ก็ขายได้อยู่เด้อพี่น้องควายตัวใหญ่ๆเนี่ยเวียดเขาเต็มเลยนะนี่เนาะเวียด VA เก่าเนี่ย คุณนั่นแม่นบ่เนี่ยเวียด ทำไมเวียดมันใส่ซื้อในควายในคอกมันซื้อหยังมันซื้อตัวใหญ่ๆบ่
แม่นครับ
บักใหญ่เถิกเลยบ่
แม่น
นั่นมันก็เลือกซื้ออยู่บ่ได้แน่นอนน่ะ
แม่น
แม่นบ่ได้เนาะ
แม่น
โอ้มันซื้อราคาแพงบ่
บ่จักนะผม
หมูจักเนาะแต่มันเอาเฉพาะบักใหญ่เล่นบ่
แม่น
เออควายมันมาซื้ออยู่มื้อนี้ครับพี่น้องเด้อ ตลาดงัวก็คึกคืนตลาดควายก็คึกคืนแต่มันซื้อเมื่อไหร่นั่นนี่ มันสีแบบนี้แสดงมันซื้อเห็นบ่น่ะไป ดูนะ ย่างหลับสาบหลับสาบอยู่นั่น มันเอาแต่ควายเนาะ งัวมันซื้อบ่ บ่ฮะ บางคนก็ซื้อควายเอ้ยบางคนก็ซื้องัวครับเฮ้ยเฮ้ย ลุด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  ออกมาแล้วเว้ยคุณนะ โอ้ มันซื้ออยู่ครับคนก็ซื้อ นี่เด้อย่างเบิ่งก่อน นี่มันถือมันซื้อมาแล้วพี่น้องนี่มันสีสเปรย์ไปนี่แม่นๆได้นี่เขาซื้อเขาสิหูเป็นของไผของมันน่ะ นี่ก็แม่น ขายเมื่อละพี่น้องคุณน่ะ สีสเปรย์ใส่เมื่อแล้วนั่น เอา ไป ตลาดควายก็คึกคักอยู่พี่น้องครับได้ขายทุกคนอยู่มื้อนี้ ได้ขายทุกคนอยู่มื้อนี้ นี่แม่ไม่ได้พี่น้องสีสเปรย์ไปนี่เตรียมขึ้นรถนี่ ออกเวียดอย่างเดียวเลย ดูนะ ไอ้ห้อย เตรียมซื้อรถ